เดือดเอาหมูลง
ก็สบายดีเนาะทุกคน มื้อนี้สิมาแกงสานกับหมูนะทุกคน บ่มีหยังให้เบิ่งดอก มีแต่สิแกง สิเฮ็ดกับข้าวตอนเย็นไว้กินมื้อนี้
ก็มาพริกแล้ว
นี่นะ นี่ก็เครื่องที่เฮาสิใส่ แล้วก็มีหมู แล้วก็ผัก แล้วก็อันนี้คือสานเฮา
วิธีการ
ได้มามื้อนี้ นี่นะ ทั้งหมด ตอนนี้เฮาก็ลงเครื่องแล้วเนาะ โอ้โห เบิ่งแล้วคือสิเผ็ดว่ะ โอ้ย กล้องคือมืดๆ อุ้ย ใส่ปลาแดก ใส่ปลาร้า 2 ช้อนโต๊ะ ตะพี ตะพีนะทุกคน
เอาหมู
2 ตะพี
ใส่ก่อน
โอ้ ใส่หลายนัว นัวหลาย ใส่น้อย นัวน้อย ใส่หมูลงไปเลยจ้า หมูนี่ก็เป็นซี่โครงมันเด้อจ้ะ แล้วแต่คนมักเนาะ แม่นบ่ ผู้ใดมักซี่โครงก็เอาซี่โครงมาใส่ ใส่หมูลงไปแล้วจ้า ใส่สานแล้วเด้อทุกคน นี่ แกงนี่สไตล์ไผสไตล์มันเลยนี่ ครั้งแรกของการแกง ใส่เห็ดลงไปแล้วจ้า มื้อนี้เบิ่งแล้วคือฝนสิตกนะ ยังบ่ได้ปรุงเครื่องชูรสเลยเด้อจ้า ใส่หมดแล้วบ่ อ้าว ใส่ตัวไหนบ่เห็น ใส่จนหมดแล้ว เฮาบ่ฮู้ว่าเขาใส่หยังนี่ หลังจากนี้ก็รอนะจ๊ะทุกคน เฮาก็ต้องรอต่อไป มันก็เดือด เดือด
แต่ว่ามันจะไม่เปื่อยนะคะ
อันนี้หม้อเฮานะทุกคน เป็นหม้อหุงข้าว <laughs> มันมาเป็นหม้อแกงเฉยเลย โอ้ย ตอนนี้กำลังเดือด ผ่านไปแล้ว 30 นาที เฮาก็ใส่ไปแล้วจักอย่าง หมู แล้วก็เห็ด เหลือแค่ผัก เหลือแค่ผัก อุ้ย แล้วก็คนอีกแล้วนะ ชิมอยู่บ่นี่ สิชิมอยู่บ่ ยังบ่ เพิ่นว่าเพิ่นปรุงไปเรียบร้อยแล้ว แต่บ่แซ่บบ่นัวเดี๋ยวค่อยปรุงอีกรอบเนาะ <laughs> เบิ่งแล้วนะ <laughs> วันนี้เข้าครัว 1 วันนะฮะ โอ้ เดือดอย่างแรง
เดี๋ยว
อู้ ตอนนี้ก็เพิ่นใส่เกลือลงไปอีกแล้วนะทุกคน ลืมถ่ายบ่ทัน
สุกแล้ว
สุกแล้วบ่ทุกคน <laughs> ผู้แกงถามเฮาว่าสุกแล้วบ่ บ่ฮู้กันแล้วเนาะ หมูยังหยาบอยู่เลยนะ เพราะว่าเอาหมูลงไปแกงพร้อมกันเนาะ บ่ได้แบบ บ่ได้ต้มแยกกันเนาะ มันก็จะประมาณนี้แหละ ใส่เกลืออีกแล้วเด้อทุกคน <laughs> เพิ่นว่ามันจาง หลังจากที่เฮาต้มมานานครึ่งชั่วโมง ตอนนี้ลุ้นหมูนะ บ่ได้ลุ้นหยังดอก ลุ้นหมูนี่แหละ ย่านหมูบ่สุก เป็นตอนชานบ่นี่
เปื่อย
เราให้หมากบวบมันเปื่อยนะทุกคน อุ้ย น่ากินจังเลย มาเด้อ มากินนำกันเด้อ ใผเบิ่งคลิปนี้ก็นั่นแหละ เอิ้นไว้แล้ว เอิ้นแล้ว เอิ้นแล้ว ตอนนี้มันกำลังบดอยู่ข้างในนะทุกคน เอ้ย อุ้ยใส่ผักอันสุดท้ายด้วยจ้า นั่นก็คือผักชะอมผักคะนั่นเอง คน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  อุ้ย อุ้ยน่ากินจังเลย เดี๋ยวถ่ายรูปก่อน
เออ ก็กระเด็นใช่
เสร็จแล้วจ้า
พอ
จบคลิปแล้วจ้า ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ นี่ปิดแล้ว โอ้โห น่ากินบ่ทุกคน บ่ได้กินให้เบิ่งเนาะ ขอจบคลิปแล้ว เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า